บทนำ ขีปนาวุธโทมาฮอว์กคืออะไร ขีปนาวุธโทมาฮอว์ก Tomahawk เป็นขีปนาวุธครูซชนิดหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายระยะไกลด้วยความแม่นยำมันถูกพัฒนาขึ้นเป็นอาวุธนำวิถีเชิงรุกสำหรับการโจมตีบนพื้น Land Attack และบางรุ่นถูกปรับให้ใช้ต่อต้านเป้าทางทะเลข้อเด่น คือการบินที่ระดับต่ำใช้ระบบนำทางหลากหลาย และสามารถปล่อยจากเรือผิวน้ำหรือเรือดำน้ำได้ทำให้เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่กองทัพระดับโลกใช้งานบ่อยครั้ง ประวัติสั้นๆ แนวคิดขีปนาวุธครูซมีมานานแต่ชื่อ โทมาฮอว์กเริ่มเป็นที่รู้จักเมื่อสหรัฐพัฒนาอาวุธนี้ในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 เพื่อให้สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลจากฐานเรือหรือเรือดำน้ำได้อย่างแม่นยำ โดยได้รับการนำไปใช้ในปฏิบัติการต่างๆ ตั้งแต่ยุคสงครามอ่าวจนถึงเหตุการณ์ทางทหารร่วมสมัย เพื่อสร้างการเตรียมความพร้อมเชิงยุทธศาสตร์และลดความเสี่ยงต่อกำลังพล หลักการทำงาน ภาพรวมระดับสูง โทมาฮอว์กเป็นขีปนาวุธที่บินด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตในโหมดครูซ กล่าวคือบินเร็วระดับซับโซนิกที่ความสูงต่ำเพื่อลดการตรวจจับมันใช้ชุดระบบนำทางผสมผสานเช่น INI INS ระบบ GPS และระบบนำทางจากข้อมูลภูมิประเทศ แผนที่เพื่อคำนวณเส้นทางบินและปรับแก้ตัวหัวรบจะถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการโจมตีเป้าหมายคงที่หรือมีความสำคัญข้อสำคัญ คือการนำเสนอศักยภาพการโจมตีระยะไกลจากแพลตฟอร์มทางทะเล โดยไม่ต้องเสี่ยงกับกำลังพลมากนัก รูปแบบและรุ่นพื้นฐาน โดยสังเขป มีหลายรุ่นและการปรับปรุงตลอดเวลา บางรุ่นเน้นโจมตีเป้าในพื้นที่ Land Attack ขณะที่บางรุ่นมีความสามารถต่อต้านเรือการเปลี่ยนแปลงสำคัญในแต่ละรุ่นมักเกี่ยวกับระบบนำทางการสื่อสารกับเครือข่ายยุทธศาสตร์และความสามารถในการปรับเส้นทางระหว่างการบิน Threat Tracking ในภาพรวมโทมาฮอว์กพัฒนาไปสู่การมีระบบที่ยืดหยุ่นและเชื่อมต่อกับเครือข่ายข้อมูลทางทหารสมัยใหม่ แพลตฟอร์มการยิงและบทบาททางยุทธศาสตร์ โทมาฮอว์กสามารถปล่อยจากเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำ ซึ่งทำให้การใช้งานมีความยืดหยุ่นสูงเรือแม่ข่ายที่อยู่ห่างจากแนวหน้าอาจปล่อยโทมาฮอว์กเพื่อตอบโต้เป้าหมายสำคัญโดยตรงบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของมัน คือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของศัตรูเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์และการสนับสนุนปฏิบัติการที่ต้องการความแม่นยำโดยไม่เสี่ยงต่อการปะทะของกำลังพลในระดับสูง การใช้งานจริงและผลกระทบ โทมาฮอว์กถูกใช้งานในหลายปฏิบัติการระดับสากลมาเป็นเวลาหลายทศวรรษ ผลของมันมาจากความสามารถยิงไกลและแม่นยำที่ทำให้ฝ่ายที่ใช้งานสามารถสร้างผลเชิงยุทธศาสตร์ได้ โดยไม่ต้องเคลื่อนกำลังบกขนาดใหญ่ ผลทางการเมืองและยุทธศาสตร์จะมีทั้งด้านบวก ลดความเสี่ยงต่อกำลังพล และด้านที่ต้องถกเถียง ผลกระทบต่อพลเรือนและกฎหมายระหว่างประเทศเมื่อต้องใช้กำลัง ข้อควรพิจารณาทางกฎหมายและจริยธรรม การใช้ขีปนาวุธที่มีอำนาจทำลายล้างสูงย่อมมีความรับผิดชอบทางกฎหมายและจริยธรรมผู้ใช้งานต้องคำนึงถึงกฎกติกาสงครามการป้องกันการพลเรือนได้รับผลกระทบและมาตรฐานการพิสูจน์เป้าหมายที่ถูกต้องการใช้อาวุธชนิดนี้จึงต้องมาพร้อมกับการประเมินความเสี่ยงและมาตรการลดผลกระทบต่อพลเรือน การพัฒนาและอนาคต ในยุคที่ระบบเครือข่ายข้อมูลและการรบเชิงอิเล็กทรอนิกส์มีความสำคัญขีปนาวุธครูซถูกพัฒนาให้มีการเชื่อมต่อที่ดีกว่าสามารถปรับเปลี่ยนเป้าหมายได้ระหว่างการบินและทนต่อการรบกวนสัญญาณนำทางได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีการวิจัยเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของภารกิจและลดการตรวจจับจากระบบป้องกันของศัตรูแนวโน้มอนาคตคือการผสานระบบอัจฉริยะเครือข่ายข้อมูลและความสามารถเชิงต่อสู้ขั้นสูง บทสรุปทำไมโทมาฮอว์กสำคัญ ขีปนาวุธโทมาฮอว์กเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงในวิธีการใช้กำลังทางทหาร การเลือกใช้พลังยิงที่แม่นยำจากระยะไกลเพื่อลดความเสี่ยงต่อกำลังพลและเพิ่มผลเชิงยุทธศาสตร์แม้จะมีศักยภาพสูงแต่การนำมาใช้ก็ต้องคำนึงถึงผลทางกฎหมายและจริยธรรมตลอดจนผลระยะยาวต่อความมั่นคงภูมิภาคและระดับโลก ปิดท้ายข้อคิดสำหรับผู้ชม ขีปนาวุธอย่างโทมาฮอว์กสะท้อนทั้งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและความท้าทายเชิงจริยธรรมถ้าคุณสนใจด้านประวัติศาสตร์ยุทธศาสตร์หรือเทคโนโลยีทางทหารการเรียนรู้ทั้งมุมมองเชิงเทคนิคและเชิงนโยบายช่วยให้เราวิเคราะห์ผลกระทบได้ครบถ้วนยิ่งขึ้น